ณ วันนี้เวลาคุณเปิดทีวีหรือคุณเปิดมือถือ คลิปหรือข่าวประเภทไหน ที่จะทำให้คุณหยุดดูเสพในสิ่งนั้น หากคลิปหรือสิ่งต่างๆที่คุณเสพคุณแสดงความคิดเห็น เป็นสิ่งที่สะท้อนในเรื่องของพลังงานลบๆ ความทุกข์ความขาดแคลน นั่นหมายความว่าพลังงานภายในตัวคุณนะคะ คุ้นเคยกับพลังงานลบๆ เพราะคุณสั่งสมพลังงานนั้นในชีวิตคุณ จนมันกลายเป็นความคุ้นเคยเคยชิน จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดูข่าวลบๆ แล้วคุณไม่ได้รู้สึกต่อต้าน คุณกลับกลายเป็นเนื้อเดียวกับความคุ้นเคยเคยชินในการเสพข่าวทุกๆ เสพเรื่องทุกๆ เสพการตัดสิน การบ่นกร่นด่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ก็จะเป็นผลลัพธ์เทียบเท่ากับพลังงานที่คุณเสพออกไป อาจจะไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเสพ แต่สภาวะความรู้สึกจะเป็นสภาวะที่เท่ากัน คือเกิดความทุกข์ รู้สึกว่ามันยาก รู้สึกมันเหนื่อย รู้สึกมันหนัก รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกไร้หวัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของพลังงานทั้งสิ้นค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเสพสื่อข้อมูลต่างๆ หากคุณปรารถนาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขสงบใจที่มากขึ้น คุณต้องเสพสิ่งที่สร้างทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เสพเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ โอกาสธุรกิจ โอกาสในการสร้างรายได้ หรือ mindset ของครูของโค้ชของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทุกครั้งที่คุณดู แล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังใจ อ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จ คุณได้วิธีคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ที่สร้างทำให้ชีวิตของคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น